ครับเอ่อเมื่อเราสั่งสินค้ามานะครับอ่ามันก็จะมาขึ้นอยู่ที่คำสั่งทั้งหมดนะครับ ซึ่งถ้าเราสั่งเป็นปลายทางนะครับอ่ามันจะไปที่อ่าจัดเตรียมเลยนะครับผมอ่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอ่าชำระเงินนะครับมาเป็นแบบธนาคารนะครับ มันจะต้องอ่ายืนยันก่อนนะครับอ่า ผมจะทำการนะครับสั่งในรูปแบบของอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรก็คือชำระเงินแบบ ธนาคารให้ดูนะครับอ่ะ ก็กลับมาที่ตัว แคสนะครับ สั่งสองตัวนะครับอ่ะสั่งตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ชำระเงินนะครับ ธนาคารนะครับอ่ะ อ่านะครับ แล้วก็เป็น เป็นแบงค์นะครับ กดสั่งสินค้านะครับ ก็เรียบร้อยนะครับผม อ่าชำระต่อนะครับอ่า ต่อมาครับก็จะมาขึ้นที่ตรงนี้ครับ เราก็สามารถที่จะดูหลักฐานได้นะครับอ่า แล้วกดยืนยันนะครับอ่ะผมจะกดยืนยันนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับอ่าผมลืมบอกไปนะครับ เวลาที่เรากดทำการสั่งซื้อนะครับ แล้วก็ทำการยืนยันการชำระเงินนะครับ มันจะทำการนะครับ ส่งอ่าอีเมลให้เราด้วยนะครับอ่ะ ก็จะเป็นอีเมลนี้นะครับ ตัวนี้คืออ่า เมื่อเราทำการนะครับ สั่งเรียบร้อยนะครับอ่าก็คือ มันก็จะ มีการบอกครับว่าหมายเลขสั่งซื้ออะไรนะครับ แล้วก็วิธีการชำระเงินเป็นอะไรนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับนะ นะครับ อ๋อประมาณนี้นะครับ อ่า ครับต่อมานะครับก็จะอยู่อ่ามาดูในส่วนของอ่า ตั้งค่าระบบนะครับ ซึ่งในส่วนของอ่าการตั้งค่าระบบนะครับ ก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับ ซึ่ง ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มช่องทางการชำระเงินของเรานะครับ ว่าอ่าเราจะให้ ลูกค้านะครับชำระเงินมาทางอะไรนะครับผมแล้วก็หมายเลขบัญชีอะไรนะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มตัวเลือกในการส่งสินค้าด้วยนะครับว่า เราใช้ขนส่งอะไรนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็ใส่กันได้ครับ ผมอาจจะ เพิ่มนะครับเป็น ธนาคารนะครับ ธนาคารอะไรกสิกรไทยนะครับกสิกรไทย หมายเลขก็ อาจจะใส่มั่วๆไปก่อนนะครับผมอ่าเป็นเดโมไปก่อนนะครับ กดบันทึกนะครับ ก็จะเป็น เลขบัญชีนะครับตามนี้นะครับเราสามารถแก้ไขได้นะครับ แล้วก็ขนส่งครับอาจจะเป็น Kerry Express นะครับ คีย์ก็อาจจะเป็นตัว เคอรี่ธรรมดานะครับ ก็บันทึกเข้าไปนะครับอ่าก็จะได้มานะครับ ต่อมานะครับอ่า เมื่อเราได้อ่าในส่วนของขนส่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมไปทำการเตรียมสินค้านะครับ เราก็สามารถอ่าพิมพ์ในส่วนของรายละเอียดออกมาดูได้นะครับก็จะเป็นส่วนนี้นะครับอ่า ซื้ออะไรวันที่เท่าไหร่นะครับที่อยู่อะไรนะครับก็ เราก็ทำการเตรียมนะครับเมื่อเราเตรียมนะครับเรียบร้อยครับแล้วก็ กดเช็คนะครับอ่า กดเช็คไปนะครับแล้วก็ ก็จะมาขึ้นที่อ่าในส่วนของต้องจัดเตรียมนะครับนะแล้วก็ทำการกรอกหมายเลขเข้าไปครับซึ่งผมจะ กรอกไปเลยนะครับแล้วก็เรียกขนส่งนะครับเป็นเคอรี่นะครับแล้วก็กดส่งนะครับ อ่ะเมื่อเราทำการกดส่งแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะก็จะแจ้งเตือนนะครับแบบเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ เรามาดูที่อีเมลนะครับผมอ่ามาดูอีเมล ก็จะเป็น การสั่งซื้อสินค้านะครับหมายเลขอ่าคำสั่งซื้อนะครับก็จะเป็น รหัสนี้นะครับแล้วก็ขนส่งก็คือเคอรี่นะครับหมายเลขก็จะเป็น อะไรครับเป็นหมายเลขนี้นะครับผมอ่า หรือผมจะเป็นส่งผ่านแฟลชนะครับ เราก็อาจจะมาตั้งค่าก่อนนะครับก็จะเป็น Flash Express นะครับ อ่า Express คีย์ก็จะเป็นแฟลชนะครับธรรมดา แล้วก็กดบันทึกเข้าไปนะครับ อ่าส่วนนี้นะ แล้วก็ อ่าในส่วนของแฟลชนะ เรามาที่ต้องขนส่งนะครับแล้วก็เรียกเป็นแฟลชนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ใส่มั่วนะครับ เอาเลขปลอมๆไปนะครับผมอ่า แบบนี้นะครับแล้วก็กดส่งนะครับ อ่า ก็ดำเนินการสำเร็จนะครับเรามาดูที่อีเมลนะครับ ก็จะเป็น คำสั่งซื้อสินค้านะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ ก็จะเป็นหมายเลขคำสั่งซื้อก็จะเป็นหมายเลขนี้นะครับแล้วก็ขนส่งก็จะเป็น Flash Express นะครับหมายเลขก็จะเป็นหมายเลขประมาณนี้นะครับอ่า ประมาณนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของวิธีการชำระเงินใช่ไหม ซึ่งเวลาเราเพิ่มนะครับในส่วนของ วิธีการชำระเงินเข้าไปนะครับ มันก็จะไปขึ้นนะครับในส่วนของ ตรงนี้นะครับก็คือช่องทางการชำระเงินนะครับก็จะมาขึ้นตรงนี้นะ โอเคหรือว่าถ้าผมจะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ อาจจะเป็น อะไรธนาคารนะครับ กรุงไทยนะครับกรุงไทย แล้วก็ใส่ตัวเลข demo ไปนะครับผม แบบนี้นะครับ กดบันทึกนะครับอ่า ตัวนี้ก็ refresh นะครับก็จะมีในส่วนของธนาคารกรุงไทยเข้ามาเพิ่มนะครับผม อ่า ส่วนนี้ก็เราสามารถไปปรับแต่งกันเพิ่มได้อยู่นะครับผมอ่า ก็ ต่อมานะครับ เมื่อสินค้าเรานะครับกำลังขนส่งใช่ไหมครับเราก็จะมีการนะครับเช็คในส่วนของขนส่งครับ เมื่อเราทำการส่งพัสดุสำเร็จนะครับ แล้วก็ทำการกดนะครับ ส่งเรียบร้อยนะครับอ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะกดทั้งหมดนะครับ แน่นอนครับอ่าเมื่อเราทำการนะครับ กดในส่วนของอ่า ขนส่งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอ่าเรามาดูที่แสดงผลนะครับ มันก็จะขึ้นในส่วนของรายได้ขึ้นมานะครับอ่า นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเรานะครับมาดูที่ชำระเงินปลายทางครับ ตัวนี้นะครับเรามีการชำระเงินปลายทางใช่ไหมครับ แล้วเราส่งสำเร็จนะครับ ก็แสดงว่า เราได้รับเงินแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าขนส่งก็จะทำการแจ้งเตือนให้เราใช่ไหมอ่าแล้วก็ทำการกดชำระเงินนะครับคือตัวนี้ก็คือ เป็นการยืนยันนะครับว่าเราเอ่อ ชำระเงินสำเร็จแล้วนะครับ แล้วกดตกลงนะครับอ่า เรามาดูผลลัพธ์นะครับอ่า ก็จะได้มานะครับเป็นในส่วนของ ส่วนนี้นะครับ ก็จะมียอดขึ้นมานะครับผมอ่า ต้องจัดส่งนะครับ